บัติสามปีสามเดือนสามวันไม่ได้อะไรสักอย่าง ไม่เห็นอะไรสักอย่าง เห็นแต่ธรรมะ เห็นแต่ตัวเอง เห็นแต่รูป เห็นแต่นาม เห็นแต่สังขารเท่านั้น ยังไม่ได้สำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง โสดาก็ไม่ได้สำเร็จ สกิทาคาอนาคาพระอรหันต์ไม่ได้สำเร็จอะไรสักอย่าง เพียงแต่ได้ได้เห็นธรรม ได้วิเวก ได้สงบจิต ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรอีกแล้ว นอกจากทุกข์เท่านั้น พวกท่านทั้งหลายเอ๋ย อย่าโมประมาทกันเถิด อีกไม่นาน พวกเราก็ต้องตายจากกัน ไม่มีใครเป็นใหญ่ในโลกนี้ รูปนามนี้ไม่เที่ยง รูปนามนี้เป็นทุกข์ สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งที่เป็นทุกข์นั่นน่ะ เราบังคับอยู่ไม่ได้ ไม่ให้เกิดก็เกิด ไม่ให้แก่ก็แก่ ไม่ให้เจ็บก็เจ็บ ไม่ให้ตายก็ตาย เป็นเศรษฐีก็ตาย เป็นพระเจ้าอยู่หัวก็ตาย เป็นยาจก ราชายาจกก็ตาย เป็นคนดีมีชั่วก็ตายเหมือนกัน ฉะนั้น เมื่อยังไม่ตายนี่มีชีวิตอยู่ อายุสังขารโลกนาม ลมหายใจเข้าหายใจออกเรายังมีอยู่นี่ อย่าประมาทเถิด เราเกิดมาพบรัตนแก้วเจ้าสามดวงอันประเสริฐ มาพบพระพุทธศาสนาแล้ว อย่าปล่อยปละละเลย อย่าเกิดมาเสียชาติเกิด อย่าเกิดมาเปลืองข้าวสุก อย่าเกิดมาทะเลาะกัน อย่า